อันยอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องจวันกับเกม Poke Saga นะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์ ไอ ดี นะครับแต่ว่าจะไม่แบบเป็นการวิเคราะห์แบบว่าลึกๆเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเอาแค่คร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับผมคิดว่า ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ที่ส่งมาเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี ที่เล่นมาในระดับหนึ่งแล้วเนาะนะครับก็แค่ แนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวละครแล้วกันเนาะจะเรียกว่าวิเคราะห์มันก็ไม่ได้หรอกก็แค่แนะนำการจัดทีมนะครับเปลี่ยนที่ skill บ้างเล็กน้อยนะครับนะฮะแล้วก็ลองวิเคราะห์คร่าวๆด้วยว่าอาจจะตบอันดับขึ้นได้ไหมนะครับอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งอะไรมากมายนะครับผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งเป็นผู้เล่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะที่เหมือนคนดูอ่ะนะครับไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับคนดูหลายๆคนนะเก่งกว่าผมเยอะนะครับผมแค่เป็นคนทำ YouTube เป็นแค่คนทำคลิปเฉยๆนะครับคนดูเลยอยากมาให้ทำคลิปเฉยๆประมาณนั้นแหละนะครับถ้าผิดพลาดอะไรขอโทษด้วยละกันนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับผมอัดไปรอบนึงแล้วไฟล์มันเสียนะครับก็เป็น ไอ ดี วี พี สิบ นะครับโอเคจะบอกก่อนนะครับว่าการวิเคราะห์ ไอ ดี เนี่ยผมจะมาดูที่นี่เลยนะครับ อันดับเลยนะครับอ่ะอยู่อันดับห้านะครับผมจริงๆอ่ะผมอยากจะให้คนที่ส่งมาเป็นอันดับสักอ่าไม่ถึง top สิบแบบเพราะว่าอันดับห้านี่คือดีแล้วนะเอาจริงแทบจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะเลยนะอันดับห้านี่คือดีแล้วนะนะครับพลังสิบล้านอ่ะผมมองว่าเอ่อเป็นอันดับที่น่าจะพึงพอใจสำหรับใครหลายๆคนเลยนะผมคิดว่าถ้าเป็นในกรณี ไอ ดี ผมเนี่ยขึ้น top สิบได้ก็โอเคแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่จะเปิดทำให้เลยกันเนาะนะครับก็เอ่อถ้าแค่ดูตรงนี้นะนะครับกับทีมที่ผมเคยเห็นแล้วเป็นทีมบินเนาะนะครับคือทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันสู้ยากมากนะครับคือพลังอ่ะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับคือทีมเราอ่ะสู้เขายากนะครับผมแต่ละตัวคือแรงและเก่งมากๆด้วยนะครับทีมบินที่เราใช้อยู่มันสู้ยากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะตบได้ไหมแต่ถ้าพลังใกล้ๆเคียงกันของที่เราใส่อ่ะดูดีกว่าเขาก็อาจจะตบได้แต่ผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์ว่าจะตบได้นะนะครับเพราะว่าปกติผมอาจจะวิเคราะห์ว่าเอออันดับนั้นพอไปได้อันดับนี้พอไปได้แต่ถ้าให้ดูวิเคราะห์กันตรงๆตรงนี้เลยนะครับก็ยากหน่อยที่จะตบขึ้นไป top สี่ได้แต่ว่าผมคิดว่าอันดับห้าเนี่ยคือโอเคแล้วจริงๆนะครับผมไม่ต้องอะไรมากเลยเจ้าของ ไอ ดี คือปั้นมาดีอยู่แล้วนะครับในอ่า วี สิบ อันดับห้านะครับแล้วก็เพิ่มเลเวลห้าสิบห้าสำหรับเลเวล master เองนะครับผมเออนะฮะเนี่ยโปเกมอนเป็นทีมบินนะครับยักษ์เขียว master ลูเกีย master ก็ทำโฮโอ master ไปอีกตัวหนึ่งแถมทีมรองก็ยังมีทีมอ่าแบ็คไวท์คิวเลม master อีกนะครับผมเออนะฮะก็ เออก็โอเคอยู่แล้วนะสำหรับผมนะโอเคอยู่แล้วคือไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับมีเอนเต้ผีด้วยเนาะนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับผม ถ้าจะให้นำอย่างคลิปที่แล้วผมพูดไปนะครับเรื่องลูเกียนะครับหาอ่าเขาเรียกอะไรรวบรวมมาใส่อันหนึ่งก็โอเคเลยนะครับแต่ลูเกียเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นเลยสำหรับผมนะเอาล็อกเนี่ยมาล็อกอันนี้แทนอันเนี้ยสำหรับผมลูเกียมันจะเป็นลูเกียเน้นไปที่ damage พลังป้องกันแล้วก็อ่าพื้นฐานมากกว่านะครับถ้าอีกสี่ช่องเนี่ยจะใส่เพิ่มอะไรก็ซึมซับสังเคราะห์แสงแล้วก็อ่าต้านทานอะไรมาก็ได้หรือ กันป้องกันธาตุที่ลูเกียแพ้ธาตุก็ได้นะครับคือแต่อย่างน้อยอ่ะใส่พื้นฐานให้ลูเกียไปได้เลยนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สำหรับผมนะสามดิ skill ที่ผมแนะนำให้ใส่คืออันนี้แหละจิตวิญญาณหนึ่งอันรวบรวมเลเวลสี่หนึ่งอันแล้วก็จะเป็นอ่า damage อันนี้หนึ่งอันใส่ cri ไปด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าลูเกียได้ออก skill ตัวแรกอาจจะติด cri และตายยกแก๊งก็ได้นะฝั่งตรงข้ามนะมีสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ลูเกียนะครับผมใช้นิสัยโบราณนะครับ นิสัยนี้ไม่โอเคนะครับผมใช้นิสัยโบราณดีที่สุดนะครับจะได้แรงๆนะครับแล้วก็เต็กถูนะครับพยายามรีให้มันได้สีอ่าสี <laughs> สีสีม่วงนะครับผมจะดีมากๆแล้วก็ลูเกียนะครับคือเท่าที่ดูนะกดสายฟ้าสวยมากอ่ะดูเนี่ยเฉลี่ยกันสวยมากเห็นไหมเนี่ยโฮโอเนี่ย เนี่ยยักษ์เขียวเนี่ยกดสวยมากกดแบบว่าอย่างละร้อยอย่างละร้อยอย่างเงี้ยนะครับผมลูเกียเนี่ยเอ่อถ้ามาประมาณนี้แล้วใช่ไหม speed ร้อยห้าสิบแล้ว damage ร้อยยี่สิบสี่เนี่ยยัด damage ต่อ ยัด damage ไปให้สักสองร้อยห้าสิบแล้วก็มาต่อ speed สองร้อยห้าสิบนะครับผมคือพยายามยัด damage กับ speed ไปเลยนะครับส่วนถ้ามันเหลือๆจริงๆนะหรือเอาให้ damage กับ speed เนี่ยอย่างละห้าร้อยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาอ่าเพิ่ม เอช พี เพิ่ม Defense เพิ่ม Speed Defense ต่อก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นไปที่ damage กับ speed ก่อนแล้วกันนี่สำหรับผมแนะนำนะนะครับผมแล้วก็ริบบิ้นที่ใช้เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอัพให้มันถึงเวลสามก็จะโอเคขึ้นนะครับผมอาวุธ โอเคใส่นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเน้นไปที่ skill ธาตุบินนะเพราะว่า skill ธาตุพลังจิตจะมีอันเดียวใส่อาวุธนี้ก็ได้นะครับแล้วอาวุธสองดาวด้วยนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นตัวอื่นที่ผมจะไม่พูดเยอะเกี่ยวกับตัวอื่นเนาะนะครับถ้าพูดสำหรับโฮโอนะครับถ้าเล่นทีมนี้แล้วเก็บชิปทำร่าง master โฮโอเลยนะครับเริ่มเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็โฮโอนะครับพยายามรี skill ให้มันได้ครบๆนะครับย้ำว่ารีได้ครบจะเก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็การใส่ดิ skill โฮโอสำหรับผมนะสำหรับผมย้ำว่าสำหรับผมโฮโอเน้นให้ใส่นะครับ defense speed อ่าเด้งเลือดทั้งหลายพวก defense speed เด้งเลือดนะครับ damage ไม่ต้องเยอะนะครับในมุมมองผมโฮโอเนี่ยอ่า damage ไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะครับผมคือ skill ulti จะแรงก็ต่อเมื่อเลือดมันลดใช่ไหมมันก็จะแรงมากๆเลยถ้าเลือดน้อยและ ulti ใส่นะครับผมแต่ว่าส่วนมากอ่ะ damage โฮโออ่ะก็จะกลางๆนะครับไม่ได้แรงแล้วมากมายผมเลยมองว่าไม่ต้องเน้นไปที่อ่าการใส่ damage อะไรมากมายหรอกก็ใส่ติดไปก็ได้นะครับแต่ cri ไม่ต้องใส่นะแนะนำว่า cri ไม่ต้องใส่ปล่อยแม่งไปเถอะนะครับผมคือเลือดลด ulti แรงอยู่แล้วสำหรับผมนะก็เน้นไปที่พวก healing ซึมซับสังเคราะห์แสง light power อะไรเงี้ยใส่ไปเลยนะครับผมให้มันเด้งเลือดเก่งๆนะครับยื้อนานๆนะครับผมแล้วก็ สายฟ้าเนี่ยกด speed เยอะๆเห็นไหมกดสวยมากเลยผมชอบมากจริงๆนะกด speed กับเลือด defense speed defense เยอะๆนะครับผมจะกดเท่าไหร่แล้วแต่เลยแต่กดเลือดกับ speed เยอะๆนะครับผมแนะนำว่ากดเลือดกับ speed เยอะๆนะครับคือ การปั้นโปเกมอนอ่ะของของเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครทีมไหนก็ตามอ่ะเราต้องทำให้โปเกมอนฝั่งเราอ่ะเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วใช่ไหมเออนะครับเพราะฉะนั้นยัด speed กับ เอช พี เยอะๆนะครับผมเออเลือดอะนะครับผมส่วนเรื่องอื่น การใส่ประดับนะครับผมหาให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับสำหรับผมโฮโอใส่นี่ให้ก็ได้นะเอ่ออะไรประดับ thunder แต่ว่ามันหายากไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เจ้าของเลยแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโฮโอใส่อะไรดีนะครับแต่ว่าถ้าใส่โฮโอซ้ำมันก็น่าจะผลทับกันมั้งนะครับผมส่วนริบบิ้นนะครับผมพยายามอัพให้ได้เยอะเอา skill พิเศษมาให้ได้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับทำร่าง master นะครับเปลี่ยนดิ skill นะครับผมแล้วก็รี skill นะครับคือในส่วนของยักษ์เขียวการใส่ดิ skill ก็เออเอาจริงคล้ายๆโฮโอนะถ้าในมุมมองผมนะในมุมมองผมย้ำนะคล้ายๆโฮโอนะครับผมเออทำไปคล้ายๆโฮโอเลยนะครับก็ เออเป็นตัวที่คอยเปิด buff ให้เพื่อนนะแล้วก็ยื้อนะครับผมสถานะหลบหลีกอย่างเงี้ยคือ damage ล่างเนี้ยมันก็แรงในระดับหนึ่งนะครับเอ่อช่วยเหลือได้นะครับผมแล้วก็อ่าถ้ากดสายฟ้าเนี่ยเห็นไหมดูสวยมากนะครับก็เน้นไปที่ speed defense speed defense แล้วกันเนาะนะครับอันนี้ในมุมมองผมนะนะครับผมคือ damage ไม่ต้องเน้นหรอกไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับผมไม่ใช่ว่า damage ไอ้พวกนี้ไม่สำคัญ damage พวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะยัดยัดได้นะผมไม่ได้ไม่ได้กั้นนะไม่ได้ห้ามนะอันนี้คือแค่แนะนำนะครับผมเออนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น skill ยีนการฝึกอาวุธ หรือคะแนนความผูกพันเนี่ยอันนี้เป็นพื้นฐานที่อ่าทุก ไอ ดี หรือทุกทุกทีมต้องทำอยู่แล้วเนาะนะครับก็จะแนะนำคร่าวๆแค่นี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไอ ดี คือสวยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับอะไรมากมายหรอกนะครับผมคือสวยอยู่แล้วนะครับอยู่ top ห้านะครับผมสบายๆนะครับได้เพชรวันหนึงก็เยอะนะครับผมเออนะฮะ วี สิบ ด้วยนะครับสวยอยู่แล้วนะครับทำดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ขึ้นอันดับต่อไปน่าจะยากหน่อยเพราะว่าทีมเขาอ่าน่ากลัวจริงๆนะครับผมเออนะครับโอเคก็ประมาณนี้กันถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเริ่มการใส่ดิ skill ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะย้ำนะเดี๋ยวจะมีพวกที่แบบว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างนั้นผมไม่เห็นด้วยอย่างนี้ผมบอกไปแล้วว่าผมแค่แนะนำจะชอบหรือไม่ชอบทำตามหรือไม่ทำตามอันนี้แล้วแต่นะครับผมเออเน้นไปประมาณนั้นเนาะพื้นฐานเล็กๆน้อยๆก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย